ส่วนที่มีไฟนะครับนี่นะฮะนี่นะครับ นี่นะครับจะมีเสียงเตือนนะครับแล้วก็มีไฟที่หน้าจอกระพริบนะครับ สวัสดีครับ JEK DIY ทำเองได้ที่บ้านกลับมาพบกับท่านผู้ชมแล้วนะฮะ วันนี้นะครับผมมีวิธีการใช้งาน AC DC Clamp Meter นะครับจะมาแนะนำท่านผู้ชมนะครับ มาดูกันนะครับว่ามีวิธีการใช้งานเบื้องต้นยังไงนะฮะ สำหรับแคล้มมิเตอร์ตัวนี้นะครับจุดประสงค์หลักนะฮะที่ผมจะนำมาใช้งานก็คือจะนำมาวัดกระแสเป็นส่วนใหญ่นะฮะตัวนี้จะเน้นที่วัดกระแสตรงนะครับเพราะว่าจะใช้งานในด้าน อ่า power supply หรือว่าจะเป็นโซลาร์เซลล์ก็ได้นะฮะจะสะดวกในการวัดนะครับ สำหรับแคล้มมิเตอร์ตัวนี้นะครับผมซื้อมาจากร้านค้าออนไลน์นะฮะในราคา หนึ่งพัน ต้นๆนะครับไม่แพงนะฮะ พอเหมาะพอดีในการนำมาใช้งานนะครับเบื้องต้นนะฮะในด้านอิเล็กทรอนิกส์และก็ไฟฟ้านะครับใส่กล่องมาแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะมีสายวัดนะครับสายโป๊บวัดนะครับแถมมาด้วยนะครับหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็จะมี ถ่านอีกสองก้อนนะครับ หนึ่งจุดห้า โวลต์สองก้อนนะครับใช้ มิเตอร์ตัวนี้ใช้ไฟสามโวลต์นะครับแล้วก็จะมีสายวัดอุณหภูมินะครับแถมมาด้วยอีกหนึ่งเส้นนะฮะ มีกระเป๋าสำหรับเก็บตัวมิเตอร์มาอย่างดีนะฮะอันนี้ถือว่าโอเคนะฮะก่อนอื่นนะครับก็จะถอดฝาด้านหลังนะครับโดยการขันน็อตออกแล้วก็ใส่แบตเตอรี่นะครับจำนวนสองก้อนนะครับ เสร็จแล้วก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะฮะโดยการขันน็อตยึดนะฮะ ครับเรามาเริ่มต้นที่ฟังก์ชันแรกเลยนะฮะก็คือฟังก์ชัน เอ็น ซี วี นะครับในการวัดไฟโดย ไม่ต้องใช้สายวัดนะครับเป็นการไล่เช็คหาโดยเซ็นเซอร์นะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะฮะแบบนี้นะฮะ วัดไฟที่บริเวณนี้นะฮะสายไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นี่นะครับ ครับเปิดสวิตช์นะครับ ออกจากตำแหน่ง off นะครับอ่าตัวนี้นะฮะ ฟังก์ชันนี้จะทำได้ทุกตำแหน่งนะครับ อ่าอันอันแรกก่อนนะฮะแล้วก็กดที่ปุ่ม เอ็น ซี วี นะครับ นี่นะฮะ อ่าดูหน้าจอ display จะเป็นจุดสี่จุดนะครับแล้วก็จะขึ้นเป็น เอ็น ซี วี ด้านมุมซ้ายมือนะฮะ แล้วก็นำมานะครับแต่ที่ ส่วนที่มีไฟนะครับนี่นะฮะนี่นะครับ นี่นะครับจะมีเสียงเตือนนะครับแล้วก็มีไฟที่หน้าจอกระพริบนะครับ พอเราออกมาจะไม่มีนะฮะ สำหรับฟังก์ชันนี้นะครับถ้าบริเวณที่เราวัดนะครับมีไฟที่มากกว่า เก้าสิบโวลต์ เอ ซี นะฮะก็จะมีเสียงเตือนอย่างที่ เป็นแบบนี้นะฮะ นะครับถ้าต่ำกว่าเก้าสิบโวลต์นะครับจะไม่มีนะฮะ ครับผม ครับสำหรับฟังก์ชันต่อไปนะครับ จะเป็นฟังก์ชันการวัดกระแสนะครับ พอเราหมุนสวิตช์โรตารี่นะครับ มาตำแหน่ง ที่เขียนว่าตัว A นะฮะที่ขึ้นนี้หน้าจอนะฮะจะมีสัญลักษณ์นะครับเป็นรูปกระแสสลับอยู่นะครับ เรามาเริ่มต้นที่การวัดไฟกระแสสลับก่อนนะครับ เราจะวัดแอมป์กระแสสลับนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้วิธีการคล้องสายนะครับ สายใดสายหนึ่งนะครับของหลอดไฟนะครับ ผมจะทำการวัดหลอดไฟนะครับ ตัวนี้จะเป็นหลอดไฟไส้นะครับ ขนาด สี่สิบ วัตต์นะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์กระแสสลับนะครับ มาดูกันว่าจะกินกระแสไฟที่กี่แอมป์นะครับ เสียบปลั๊กเลยนะฮะ มาดูกันนะครับผม อลองเสียบปลั๊กดูนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นศูนย์อยู่นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ แอมป์นะครับ ครับพอเปิดสวิตช์นะครับ จะขึ้นเป็น ศูนย์จุดสอง นะครับ แล้วก็ลดลงมา ศูนย์จุดหนึ่ง นะฮะ แล้วก็เป็น ศูนย์ แอมป์นะครับ
ซึ่งแอมป์กระแสสลับที่มิเตอร์สามารถอ่านได้นะฮะอาจจะมีความแตกต่างจากมิเตอร์ตัวอื่นอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าหลักการอ่านนะครับ วิธีการวัดจะมีการหลักการคล้ายๆกันนะครับ ก็คือของสายใดสายหนึ่งนะฮะ
สำหรับฟังก์ชันที่สองนะครับที่จะทำการวัดก็คือฟังก์ชันวัดกระแสตรงนะครับ เราก็จะ ทำการกดสวิตช์นะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นสวิตช์ select นะครับ S E L นี่นะฮะสัญลักษณ์ก็จะเปลี่ยนเป็นขีดนะครับ กระแสตรงนะฮะตัวนี้นะครับ ลืมบอกไปนะฮะสเปคในการวัดนะครับ ย่านการวัดที่แคมมิเตอร์ตัวนี้วัดได้นะครับ ก็คือ สูงสุดนะครับ หกร้อย แอมป์นะครับ ทั้ง เอ ซี ดี ซี นะฮะ แล้วก็ แรงดันนะครับ ก็คือ หกร้อย โวลต์นะครับ ทั้งทั้ง เอ ซี ดี ซี นะฮะ เดี๋ยวมาทำการวัดกระแสตรงกันเลยนะฮะ ผมจะทำการวัด กระแสของแบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์ดูนะครับ วิธีการก็เหมือนที่แนะนำมานะฮะ ก็คือให้กดปุ่ม select นะครับ ให้อยู่ในย่านของ ดี ซี ammeter นะฮะ แล้วก็นำนะครับตัวปากคีบคล้องสายนะฮะ เป็นตัวเซ็นเซอร์วัดกระแสนะครับ ไปคล้องที่สายขั้วบวกนะครับของแบตเตอรี่นะฮะ แล้วค่อยจะทำการสตาร์ทรถนะครับ มาดูกันว่า ตอนสตาร์ทรถนะครับ จะมีกระแสอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ที่ไหลออกจากแบตเตอรี่นะฮะ ครับมาดูกระแสสตาร์ทกันนะครับ นี่นะฮะ สตาร์ทอยู่ที่ห้ากว่านะครับ แล้วก็ดับไปนะฮะ เดี๋ยวดูสตาร์ทใหม่นะฮะ นี่นะครับ กระแสอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ครับสองนะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดห้า สองนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ถ้าเราเร่งคันเร่งนะครับ กระแสก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ นะครับถือว่าเป็นการสาธิตการไหลของกระแสนะครับ ว่ากระแสจากแบตเตอรี่นะครับที่ไหลนะครับระหว่างแบตเตอรี่กับไฟสตาร์ทนะฮะ จะมีกระแสไหลยังไงนะฮะแล้ววัดยังไงนะครับตัวนี้นะครับก็จะเห็นนะ ว่ากระแสจะมีไหลในแบบนี้นะฮะเราคีบที่สายใดสายหนึ่งนะครับ
ครับย่านการวัดต่อไปนะครับจะเป็นย่านการวัดโวลต์นะครับหรือว่าแรงดันนะครับ พอเปิดสวิตช์มานะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ของกระแสสลับก่อนนะครับ ตัวนี้จะมีความถี่ขึ้นบอกด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะสาธิตการวัดกระแสสลับนะครับไฟปลั๊กไฟสองร้อยโวลต์เรานะฮะ โดยการ ใช้สายนะครับ สายนะครับเสียบเลยนะฮะ กระแสสลับนี้จะไม่มีขั้วนะครับวัด อ่าสายขั้วสีแดงหรือสีดำก็ได้นะครับจะไม่มีขั้วนะฮะ นี่นะครับ อ่ามาวัดไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ครับ สำหรับการวัดนะครับให้ใช้ความระมัดระวังนะฮะจะให้มือนะครับหรือว่าส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายนะฮะ แตะนะครับกับส่วนที่เป็นปลั๊กนะฮะ ครับ อ่า วัดนะครับนี่นะฮะ ก็จะได้เป็น ไฟปลั๊กไฟบ้านผมนะฮะ อ่าสองร้อยยี่สิบแปดโวลต์ แล้วก็ ห้าสิบเฮิรตซ์นะครับไฟจะไม่นิ่งนะฮะจะประมาณนี้นะครับสองร้อยยี่สิบเจ็ดโวลต์ห้าสิบจุดหนึ่งเฮิรตซ์นะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะล็อกค่าไว้นะครับก็เราก็กดที่ปุ่มนี้นะฮะ ปุ่ม H นี่นะฮะ นี่นะครับก็จะเป็นการล็อกค่านะครับ คือหน้าที่ของปุ่มนี้นะฮะ หรือว่าเราวัดในที่ มืดนะครับ แสงไม่เพียงพอนะฮะ เราก็กดปุ่ม แช่ไว้นะครับนะไฟก็จะติดนะครับนี่นะฮะนี่นะครับเรากดปุ่มนี้นะครับปุ่ม backlight นะฮะไฟก็จะติดนะครับ ถ้าเรากดแช่ไว้อีกนะครับ ไฟก็จะดับนะครับ นี่คือฟังก์ชันวัดโวลต์ กระแสสลับนะครับ ต่อไปต่อไปนะฮะจะเป็นการวัดไฟกระแสตรงนะครับโดยการ กดปุ่ม select เหมือนเดิมนะครับสัญลักษณ์ก็จะเปลี่ยนเป็นกระแสตรงนะฮะ ผมจะวัด ถ่านนะครับแบตเตอรี่นะฮะตัวนี้จะเป็นถ่านเก้าโวลต์นะครับนี่นะฮะ นี่ครับจะเป็นถ่านเก้าโวลต์ ตัวนี้จะเป็นไฟกระแสตรงนะครับ ไฟกระแสตรงจะมีขั้วชัดเจนนะครับ บวก ลบนะครับตัวนี้เป็นบวกนะครับขวามือนะฮะก็ใช้ สายสีแดงนะครับ วัดนะฮะตัวนี้นะครับ
นี่นะครับแบตก้อนนี้ก็จะอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่สี่ นะครับเพราะว่าฐานตัวนี้เป็นฐานที่ ใช้ไปแล้วนะครับ ไฟก็จะไม่ถึงเก้าโวลต์นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราวัด สลับสายนะครับสลับขั้ว มิเตอร์ก็จะอ่านค่าเป็นติดลบนะครับ นี้คือฐานเก้าโวลต์นะครับว่าได้ เจ็ดจุดสี่ นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเดี๋ยววัด ฐานนาฬิกานะฮะ จะมีบวกลบชัดเจนนะฮะนี่คือบวกนะครับนี่คือลบนะครับตัวนี้จะเป็นฐาน หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ วัดดูนะครับ บวกสีแดงนะฮะ แล้วก็ลบครับสีดำนะครับ นี่นะครับวัดได้ หนึ่งจุด ห้าห้าเก้า นะครับตัวนี้นะครับเกือบ หนึ่งจุดหก โวลต์นะครับตัวนี้ อ่านี่นะครับก็คือการวัดนะครับ กับเรามาดูฟังก์ชันถัดไปนะครับก็จะเป็น ตัวนี้นะฮะ ที่เขียนว่า low Z นะครับ ตัวนี้จะเป็นย่านการวัดไฟ วัดโวลต์นะครับวัดแรงดันนะฮะ ตัวนี้จะเป็น วัดได้ทั้งกระแสตรงและกระแสสลับนะครับจะเป็นออโต้นะฮะ โดย ตัวแคมมิเตอร์นะครับจะเลือก การวัดโดยอัตโนมัตินะฮะยกตัวอย่างนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะ วัด ฐานนะครับเก้าโวลต์นะครับตัวนี้ ครับ ก็จะอ่านค่าได้ เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ของ อ่าที่ขึ้น display นะครับก็จะเป็นไฟกระแสตรงนะฮะ ในส่วนนี้นะครับ ในส่วนนี้นะครับจะขึ้นเป็นกระแสตรงนะฮะ นี่นะครับ เรามาดูว่าถ้าวัดไฟกระแสสลับจะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยววัดไฟจากปลั๊กเลยนะครับ นี่นะฮะ ครับ ถ้าวัดไฟกระแสสลับนะครับ ตัวนี้นะฮะ นี่จะวัดขึ้นสองร้อยยี่สิบหก ขึ้นทันทีนะครับแล้วก็ มิเตอร์ก็จะเปลี่ยนสถานะเป็น เอ ซี เลยนะครับ ถ้าเรา ตั้งใน select นะครับเลือกไว้ที่ low Z นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ วัดได้เฉพาะ แรงดันนะครับตัวนี้ ฟังก์ชันต่อไปนะครับจะเป็นฟังก์ชัน วัดความต้านทานนะครับ นี่นะฮะ สัญลักษณ์นะครับความต้านทานและก็สัญลักษณ์เสียงนะฮะ ถ้าเกิดว่าตัวนี้นะครับ เราจะวัดไฟได้วัดความต้านทานได้ตั้งแต่ศูนย์ถึง หกสิบเมกนะครับ มาดูฟังก์ชันแรกนะครับ ย่านแรกนะครับของความต้านทานนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราวัด ความต้านทานนะครับที่มี ค่านะครับ ต่ำกว่าห้าสิบโอห์มนะครับจะมีเสียงเตือนนะฮะ อย่างนี้นะฮะถ้าเราเอาสายไฟแตะกันแบบนี้นะครับ ถ้าเราวัดสายไฟแบบนี้นะฮะ มีค่าความต้านทานต่ำกว่า ห้าสิบ โอห์มนะครับ ก็จะมีเสียงเตือนฮะตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับใช้ย่านนี้ใช้วัดสายไฟขาดไม่ขาดได้นะฮะตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับจะวัด R นะฮะ วัดตัวต้านทานนะครับ ผมเตรียมไว้นะฮะจะมีตัวต้านทาน สองร้อยยี่สิบโอห์มนะครับ มาดูนะครับว่า แคมมิเตอร์ตัวนี้จะวัดได้เท่าไหร่นะฮะตัวนี้นะครับนะฮะ ได้ สองร้อยสิบเก้าจุดแปด โอห์มนะครับตัวนี้ ก็ใกล้เคียงนะครับ เป็น R สี่ร้อยเจ็ดสิบ โอห์มนะครับ ดูว่าจะอ่านได้ค่าเท่าไหร่นะครับนี่นะครับอ่านค่าได้ สี่ร้อยหกสิบสอง จุดห้า นะครับตัวนี้ อ่ามาดูอีกตัวหนึ่งนะฮะ ตัวนี้เป็น R สิบห้า เค นะครับ หรือว่าถ้าแปลงเป็นโอห์มก็เป็น หนึ่งพันห้าร้อย โอห์มนะครับ ตัวนี้จะอ่านไม่ได้นะฮะเราต้องเปลี่ยนย่านนะครับ ถ้ามากกว่า หนึ่ง เค นะครับหรือ หนึ่งพัน โอห์มขึ้นไปนะครับ ต้องกดเปลี่ยน select นะฮะ ก็จะกลายเป็นข้างหลังก็จะเป็น เมกโอห์มนะครับเมกะโอห์มนะครับหน่วยนะฮะ ก็จะ สามารถที่จะ อ่านค่าได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น สิบห้าจุดหนึ่งหก เค นะครับ ตัวนี้นะฮะ ครับย่านการวัดต่อไปนะครับจะเป็น ย่านการวัดตัวนี้นะครับสัญลักษณ์ของ ความจุนะครับก็คือตัวเก็บประจุนั่นเองนะครับที่เราเรียกว่า C หรือ capacitor นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะฮะวัดได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครจนถึง หกพัน ไมโครนะครับ มาวัดดูนะครับ ตัวแรกนะฮะ ผมจะวัดตัว ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครนะครับตัวนี้ วิธีการวัดนะครับ ให้เราคลายประจุออกก่อนนะครับ ถ้าจะให้ชัวร์นะครับก็คือเราต้องเอาออกมาวัดนะครับถ้าเกิดว่าเราซ่อมหรือว่าทำอะไรในวงจรนะฮะ อ่า คือ คลายประจุก็คือให้เราทำการช็อตขานะครับแบบนี้นะฮะ มาดูนะครับว่าจะอ่านค่าได้เท่าไหร่นะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครนะครับที่อ่านได้นะฮะ พันไมโครนะครับตัวนี้มาลองดูนะครับ เหมือนเดิมนะครับก็ให้ทำการช็อตขาก่อนนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ลอง ใช้สายวัดนะครับวัดดูนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้อ่านค่าได้เก้าร้อยสี่สิบเอ็ดไมโครนะครับ สี่ สี่พันเจ็ดร้อยไมโครนะครับตัวใหญ่เลยนะฮะ นี่ เหมือนเดิมนะครับให้ค่าประจุก่อนนะครับ นี่ได้ สี่พันห้าร้อยสี่สิบแปด ไมโครนะครับตัวนี้ ค่าที่อ่านได้จากมิเตอร์ตัวนี้นะฮะ นะครับก็จะ เห็นนะครับว่าสามารถที่อ่านค่าได้นะครับเป็นคร่าวๆนะครับอาจจะไม่แม่นนะครับเหมือนมิเตอร์วัดสีนะฮะ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ครับเรามาดูฟังก์ชันต่อไปเลยนะครับก็จะเป็นฟังก์ชันตัวนี้นะฮะคือวัดอุณหภูมินะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับจะวัดอุณหภูมินะครับ ได้ตั้งแต่ลบยี่สิบองศาจนถึง หนึ่งพัน องศาเซลเซียสนะครับ หรือว่าองศาฟาเรนไฮต์ก็จะเป็น ลบสี่องศาจนถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง องศานะฮะ มาดูกันนะครับโดยการใช้ สายวัดนะครับที่แถมมาด้วยนะฮะตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปในช่องเดิมนะครับ ที่เราใช้วัดไฟนะฮะ นี่นะครับตอนแรกนะครับที่ยังไม่ได้ใส่นะครับอุณหภูมิครับ สามสิบองศาสามสิบเอ็ดองศานะฮะนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัด นะครับหัวแรงนะครับตัวนี้หัวแรงที่ผมเสียบปลั๊กไว้แล้วนะฮะ วัดอุณหภูมิที่ปลายหัวแรงนะครับว่าได้ที่เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสามองศานะครับ สองร้อยกว่าเลยนะฮะตัวนี้นะครับ องศาเซลเซียสนะฮะตัวนี้ แล้วก็องศาฟาเรนไฮต์ก็จะบอกอยู่ด้านบนนะฮะตัวนี้นะครับ สี่ร้อยกว่านะครับฟาเรนไฮต์นะฮะ นี่นะครับ เอาออกนะครับอุณหภูมิก็จะค่อยๆลดลงนะฮะ นี่นะครับ ครับมาดูฟังก์ชันต่อไปนะครับคือตัวนี้นะฮะเป็นฟังก์ชันการวัดไมโครแอมป์นะครับ ตัวนี้จะใช้วัดกระแสต่ำๆนะครับตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครแอมป์จนถึง สองร้อย ไมโครแอมป์นะครับซึ่งต่ำมากนะฮะ เดี๋ยวผมจะแนะนำเป็นหลักการในการวัดไม่ได้วัดให้ดูในวงจรนะฮะ หลักการวัดนะครับก็จะเป็นลักษณะเราจะเอาตัวมิเตอร์นะครับไป อนุกรมในวงจรนะฮะอย่างเช่นเรามีแหล่งจ่ายไฟอยู่นะครับ ตัวนี้นะฮะแหล่งจ่ายไฟนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับเราจะนำมิเตอร์นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของวงจรนะฮะ คือตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้อาจจะเป็น โหลดหรือว่าตัว วงจรนะครับตัวนี้นะครับคือ R load นะครับแล้วก็มาครบวงจรนะครับ มีบวกลบนะครับกระแสจะไหล I นะครับ แอมป์นะฮะตัวนี้จะไหลผ่านนะครับมาผ่านโหลดอีกทีหนึ่งนะฮะ จะวัดได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครแอมป์นะครับจนถึง สองร้อย ไมโครแอมป์นะครับตัวนี้นะฮะ หลักการจะเป็นการวัดแบบนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์บ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ไงก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับช่อง JEK DIY ด้วยนะครับ สวัสดีครับ